เด้อพี่น้อง
คือได้ยินว่ามาลอยขอน้ำปูดูบ่
มาลอยขออยู่มาลอยขออยู่
ไข่บ่โศกบ่
ได้หน่อยๆบ่ได้หลายสามเจ็ดเจ็ดเว้าหลายก็เจ้าสิมาทวงหนี้นะ <laughs> ก็สิบ่อยากมาเว้าอยู่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้โหเจ้าได้แล้วเจ้าก็อุบเยียบกลัวเขามาทวงหนี้
มาออกคลิปให้หมู่ข่อย
นี่ข่อยนั่งนี่ก็ได้นี่
เขาบ่พ่อเจ้าโดนเจ้าก็สิดังบาดตีละ
เออ
ดังบัดนี้ล่ะ
ยายเออ
อืมดังเนาะเจ๊เนาะ
ว่าฉันเด้
เฮ้ยหวัดดีจ้า
ว่าซั่นเด้
ป้าดตากล้องสาบลาบอยู่พี่น้องป้องไป
ไปอยู่ไสมา
ไปอยู่ไส
ไป
โอ้โหเจ้าได้แล้วเจ้าก็อุบเยียบกลัวเขามาทวงหนี้
แมน
โอ้ได้ถามเจ็ดเจ็ดไปนี่นะ
แมน
เป็นหยังคือสิได้ท่วงนี่
โอ้ยเป็นหนี้หลายเนาะเลยบ่อยากมาหาฮอดตากล้องดิเดี๋ยวนี้
บ่บ่ซื้อซะบ่
ย่านเห็น
ฮะได้อยู่ได้หน่อยๆ
บ่ได้ โอ
ได้หน่อยๆได้ไม่กี่บาท
้
แมน
อืม
อย่าฟ้าวท่วงเด้อได้หน่อยๆเออ
เดี๋ยวเฝ้าท่วงเด้อ งวดนี้ค่อยท่วงต่อขั้นใดเกตสอง
ฮะ
ฮะวันนี้มาได้แล้ว
เกตสองกับสี่สองเด้อจ้า
เอามาจังไดคือบอกเลขไว้แท้มื้อนี้
อืม
อืม
จากจากแต่
อืม
ไปไวมาไว
เว้าขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมาก
คิดมา
แต่ว่ามาแมนคิดมากอันเจ็ดสองสี่สองนี่แหม่เน้นพุ่นนี้เกตสองล่างสี่สองบนพุ่นเด้
โอ
ไปจัดมาแล้วบ่
นี่โอ
้ คือคักแท้เจ้เจ้า
้
เอ้ยป่านนั้นว่าบ่มีเลขมันว่า
ข่อยได้แล้วเด้อข่อยไปซื้อแล้วเด้อเจ็ดสองนี่ ซื้อมาแล้ว
อันมื้อนั้นพาผู้ใดมาจุดธูปคือว่ามาจุดธูปเจนุชว่า
แมน แมนมาจุดถูกกับอันแม่แดงได้อันได้เก้าหกห้าสามตัวตรงเป๊ะเลยแหม่
อืมเพิ่นมาหยังมื้อนั้น
โอ้ยตั้งเป็นบ้าเป็นบอยขี่รถขึ้นมาก็เลยพากันมาหาจุดถูกเบิง
ว่าคือแม่นแท้ว่าติอยู่นี่มาขอกันหน้าว่าติ
เลย แมน แมน
แต่กี้คือบ่มา
โอ้ย ป่วยป่วยเป็นวิน
บ่
เป็นวินนี่ล่ะก็สิบ่เห็นพี่น้องโดน
อืมงวดนี้
ถ้าเป็นวิน
สิเอาแขนแขนเลย
เอาเป็นแคนแคนแล้วว่าเจ็ดสองกับสี่สองดีเดี๋ยวนี้น่ะ
ไปได้ไปได้มาแต่ไสเลขลับบ่
อันสิว่าจังใดล่ะเหรอเอารู้แต่ว่าเจ็ดสองสี่สองนี่ล่ะ
บอกบ่ได้
บอกว่าได้ดอก แต่ว่ามาจุดถูกเมื่อนั้นได้ ได้เก้าหาหกสามตัวตรงเป๊ะ
โอ้โหสามตัวตรงเป๊ะ
เก้าห้าหกอย่าลืมกามหัวด้วยเจ
แมน
เก้าห้าหกบ่หรือเก้าห้าเก้า
เก้าห้า เก้าห้าหก
เจยายนุชบอกผิดที่สัน
เก้าห้าหกหาอันหกกับอันเก้าตัวเดียวกันเนาะเลขสามตัว
เป็นเก้าห้าเก้าสิบอกอืม
แมน เก้าห้าหกสิบมามานั่นใดนะจุดใด
ถือกว่านี้ยังมาท่วงหนี้วะติ
ถือถึงวันนี้ค่อยมาท่วงหนีเด้อพี่น้อง
สิมาปลดหนี้เอาเนาะนี่
สิมาปลดหนีเด้อนี่เด้อขั้นถือกับฟ้าวโอนเขามาซอยใจหนีเด้อพี่น้อง
แคนแคนตัวใดก็แคนแคน
เออ เขียนแขนเจ็ดสองสี่สอง
เออ
เจ็ดบนเด้อเจ็ดสองบนสี่สองล่าง
เออ งวดนี้ล่ะสิปลดหนี้ว่าซั่นเถาะ
แม่นสิปลดหนี้
แต่กี้ไปอยู่ไสมาบุนี่พี่น้อง
แม่นเอ้ยแต่กี้ลี้ดีลี้พ้อบ่พ้อกันโดนแล้วบ่แม่นเป็นปีสองปีแล้วบ่หือ
บ่พ้อกันโดนเนาะ แม่น
ข้อยลอยไปถูกเลขผู้เดียวแค้นๆอยู่นี่
ว้า
โอ้ยบัดสิว่า
งวดงวดเมื่อกี้ตัวไหนนะเจ๊
เจ็ดสามสาม
ฮะ
ฮะอ่า
สามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามสามมันก็กลับกันหั่นล่ะ
สามเจ็ดเจ็ด
โอ
โอ้เจ็ดเจ็ด้ สามเจ็ดเจ็ดอ้าสามตัวมันตัวนั้นกลับไปกลับมาพ่อเพื่อนรักแล้วเจนุชมาล่ะ
แม่น โอ้ยเนาะ เจนุชก็มาแล้วดีบาดนี่โอ้ยตายแล้วเจ้าหนีอย่าฟ้าวทวงหนี้เด้อ
บัดนี้ว่าพ่อเจนุชบ่ค่ะเพราะฉะนั้น
แม่นมาพ้อเจนุชอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ
เออ เห็นแต่หลังไวๆไปท่วงเพิ่นว่าจั่งใดก็มื้อนั้น
แม่น
ว่า
เออ
มาเฮ็ดหยังอยู่นี่ว่าติ
แม่นแม่นแม่น
เห็นแต่หลังเราก็เลยจอดว่าซั่นเถาะ
จอดจอด
งวดนี้สิมาปลดหนี้บ่ฝันบ่เจ้
บ่ อั่น ซื้อแล้วก็บ่ฝันเด้อเจ็ด อั่นเจ็ดสองสี่สองนี่บ่ฝัน
ไปไปเอามาจากไหนเจ๊บอกไม่ได้
ซื้อ บอกบ่ได้ดอก
โอ
เลขลับบ่
้
งวดว่างหนึ่งเพิ่นแฮ่งว่ามาหาตัวเดียวโคนโลนตั่ว
โอ
งวด
อิหยังก็
้
ใด
งวดใด
งวดห้าศูนย์ศูนย์ห้าว่างหนึ่งหั้นล่ะ
เออเพิ่นว่า
หาตัวเดียว
หาตัวเดียว
แม่น
คนล้น
คนโลน
เอ้างวดนี้เพิ่นบ่มาบ่คือแม่นอยู่
เอาก็มาเจ็ดนี่เดะ
เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียวเลยเอาสองใส่
โอ้มาคนโดนวิ่งเจ็ดเลยบ่
แม่น สิอั่นเจ็ดนี่ล่ะสี่สองล่างเจ็ดสองบน
อืม
แม่นบ่ข้อยเว้าถูกบ่ว่างหนึ่งเจ็ดสองล่างสี่สองบนซั้นดอก
วิ่งเจ็ด
เออข้อยแฮ่งเป็นวินเดะเดี๋ยวนี้น่ะข้อยเลยสิกลับเลขเลยสิถูกกันว่านึงมาเนิดดอก
มันลอยคอจน
มาหลอยขอแขนๆจุดธูปก็ได้ห้าเก้าห้าหก
อืม เก้าห้าหก
แม่นจุดธูป
ปีนลงเก้าห้าเก้าซับหัวซับหางเอาเนาะเจเนาะมั่นใจว่างวดนี้คิดว่าสิปลดหนี้ได้บ่
แม่น แม่น ปลดหนี้ได้คักคักล่ะเจ็ดสองข้อย
อืม ต้องขอให้ปู่ซอย
อืม มาขอปูเจ็ด
แม่น
ขอเพิ่นแหน่แหมขอ
สอง
เจ็ดสอง
เพิ่นแหน่แหม
ให้เพิ่นช่วยเนาะ
ขอปู่ซอย อือแม่นอยู่
แม่น เจ็ดสองมักเจ็ดสอง
เจ็ดสองว่าซั่น
เจ็ดสองก็มีเจ็ดหนึ่งนำเด้อจะถิ้มเจ็ดหนึ่งเด้อเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งนี่ล่ะ
เจ็ดหนึ่งบ่ มันสิลงแต้มหนึ่งบ่เจ๊
มันสิมานำกันอยู่ดอก
อืมงามอยู่เจ็ดหนึ่งเนาะ
เจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง
มักจังแต่เจ็ดหนึ่ง
แม่น
แต่ว่าหัน
แต่ว่าข้อยไปซื้อแล้วล่ะบ่ได้บอกแล้วว่าซื้อน้อยซื้อหลายเขาสิมาทวงหนี้
ฮะ แต่กี้ไปร้อยถือผู้เดียว
แม่น
หันซื้อบ่หลายบ่
แม่นซื้อบ่หลาย
เออก็มีงวดเข้างวดหลุดเนาะ
แม่น
ได้ไม่กี่บาทได้สี่ห้าพันได้ไหม
ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณนั้นละ
อืม
ประมาณนั้น
อืม
เว้าหลายก็บ่ได้เนาะ
แม แมน
อืม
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 เดี๋ยวเขาจะมาทวง
เว้าหลายก็บ่ได้
เขาสิยิน
เจ้านี่สิได้ยิน
เจ้าหนี้สิได้ยิน
เขาสิเขาเตียนสิไล่ดักอยู่กลางทางจ้า
แม่นแม่นเขาสิมาดัก
คันถือ คันถือก็มาออกอีกแหน่เด้อ
งวดนี้ถ้าถูกมาออกกล้องให้อีกนะ
อืม
ได้ได้
อืม
มาบอกอีกแน่เด้อ
โอเคเลย
จ๋า
โอ๊ยพี่น้อง
สิมาบอกสิมาบอก
แสดงว่าไปอักเอาเบอร์เจนี่หายไปเนี่ย
แม่น
อืม ไปอักเอา
ได้อยู่เด้อแต่ว่าบ่ได้เทื่อละหลายดอกได้เทื่อละน้อยอยู่
อืม
ฝากเข้าหา
พอได้ซื้อ
พอได้
เจ้าหนี้เนาะ
ปลาทู
อันนั้นเนาะ
แม่น
ได้กินญ้อนซื้อเลขนี่บ่
แม่น
โอ้
ก็บ่มีคนเลี้ยงแล้วก็ต้องอาศัยเลขเบอร์เดะ
ย
โอ
อ้าวเจ้
้
อั่น ออกจากงานแล้วติ แต่กี้เห็นเฮ็ดงาน
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
อืม
ออกแล้ว
ก็ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ อันนี้ก็
สี่สองเจ็ดสองนะเจเนาะ
อืม
แม่น
มักตัวใด
ฮะ
ที่เว้ามานี่มักตัวใด
อืม แค้นๆมีบ่
มาเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งนี่ล่ะ
อืม
เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง วงไว้เนาะเจ้
เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเด้อ
อย่าลืมแม่นบ่
อืมสี่สองก็เอาไว้นำคือกันหั้นล่ะ
กันไว้เนาะ
แม่น
ปัญหาแขดแหลดลาวมาเนาะ
แม่น
อือเฮ็ดจั่งใด
บ่ว่าแล้ว
อืมแขดแหลดมาเฮ็ดจั่งใดเนาะ
แต่แม่นเว้าคือเนาะแคดแลดให้มันขาดลาดมาโลดเป็นหยัง แฮ่งสิดังหลายกว่าเก่าเดะเนาะ
เออ
เอ้ยเนาะ
ถือก็ตอนเจ้ามานี่ล่ะเจ้โดนโดนๆเจ้าโพมาเที่ยมันสิถือเด้แต่เก่านั่น
โฮบๆโพๆเดะข้อยก็ได้ข้อยย้านกล้องเนาะ
แม่น ดีกล้องเลยมาอักเอา
ลี้กล้อง
แม่นอันเจ้แมวนี่บ่มาลอยจุดธูปเอาอยู่ผู้เดียวนี่
ซั้นแม่นมาหา อั่น5005ข้อยก็สิดังแต่งวดก่อนนี่เนาะ
ไปได้มาแต่ไส50
แม่น
เอ้าเพิ่นว่าเลขมาหาแหม
เออ
บัดนี้ข้อยเลยว่ามี อั่นศูนย์ยังว่าซั้นข้อยว่า
อืม
มันก็แม่น5005ตั่วเนาะ
ยกแหน่
ยกนำติ
อืม
โอ๊ยเนาะพี่น้อง
ยกนำจักบาทแหน่
โอ๊ยข้อยสิดังบัดนี้ล่ะ
เอ้ย
อืม
ดังแท้ๆ
ทั่วประเทศเดะนี่
ให้เจ้ดังนำเขาแหน่ว่าติ
แม่นมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเบิ่ง
ในวงกลมคือเจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่งเลามักหลายว่าซั่น
เป็นความฝัน เป็นมีที่มา
เออ
เปิดเผยไม่ได้
มีที่มานะเลขลับ
เลขลับ
เลขลับ เลขลับ
ที่
ไปได้เลขลับเขามา
ไม่ใช่ความฝันนะครับ
แม่น
เดะนี่เนาะ
มีที่ไปที่มาเด้อนี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนี่
ที่เป็นเลขลับ
อื
วังหนึ่งมาหาศูนย์โคโลหางเดียว
ม
แม่นถ้าซั้นข้อยดังแต่งวดห้าศูนย์พู้นตั่วซั้นพี่น้อง
อืม เป็นจั่งใดงวด50บ่บอกไผติ
โอ้ ได้ผู้ละน้อยน้อยหนึ่ง บอกก็บ่กล้า อั่น ถูกก็บ่กล้าบอกคนดอก เพิ่นสิรู้จักนำ
อืม
อ๋อมันสิอั้นติเจ้
อืม แต่ป่านนี้เพิ่นก็เอาว่าซั้นอยู่
บ่ อั้นว่าซั่นอยู่
แม่